แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง ครูนั้น
ตลอดระยะเวลา 30 ปีเต็มมาเนี่ยก็มีความสุขครับในการปฏิบัติหน้าที่ในการ บริการ ข้าราชการพี่น้องครูเราที่ได้มารับบริการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คือคติในการทำงานของผมก็คือพยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับ ตั้งใจทำงาน แล้ววันหน้าก็จะดีขึ้นเองครับ ในส่วนของผมนี้ ก็มีส่วนได้ผลักดันการขอสวัสดิการของลูกจ้างประจำเราบำเหน็จรายเดือนที่เราไปเรียกร้อง สมาคมลูกจ้างประจำของเราได้ไปเรียกร้อง จนประสบผลสำเร็จ ตอนนี้ลูกจ้างประจำเราที่เกษียณอายุราชการไปก็จะรับบำเหน็จรายเดือนครับได้ประสบผลสำเร็จมาส่วนหนึ่งครับก็เสียดายที่หมดโอกาสที่จะผลักดันต่อไปแล้ว ทีนี้ก็จะฝากภารกิจนี้ให้น้องๆ ได้สานต่อไป ภารกิจที่ยังค้างอยู่ก็คือตอนนี้ทางสมาคมลูกจ้างประจำแห่งประเทศไทยเราก็พยายามจะผลักดันและก็เรียกร้อง ขอสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเหมือนกับข้าราชการบำนาญทั่วไป <laughs> อันดับแรก ก็งานบ้านแล้วครับ แล้วก็ งานจิตสาธารณะก็มี งานบริการ สังคม ตอนนี้ก็ ท่านอัยการจังหวัดก็ติดต่อให้ไปช่วยงานบริการประชาชนอยู่ ถ้า มีเวลาว่างวันไหน หรือมีภารกิจใด ที่จะต้องไปบริการประชาชน ท่านก็จะติดต่อมาครับ แล้วก็จะออกไปบริการประชาชน คืองานสาธารณะครับผม
และครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิด
ตั้งแต่บรรจุรับราชการนะคะก็คือจากปีพ.ศ. 2538 วันที่ 30 มิถุนายน ที่จังหวัดสระแก้วโรงเรียนวัดพวงนิมิตรนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้อยู่โรงเรียนวัดคูลำพันธ์ก็คือ 4 โรงเรียนนะคะที่ได้มาเป็นครูแล้วก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ประทับใจกับเด็กๆที่ได้สอนนะคะแล้วก็อยากจะให้เด็กๆทุกคนเนี่ย เป็นเยาวชนที่ดีของชาติแล้วก็ตั้งใจสอนก็คือจะไปโรงเรียนแต่เช้าไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนไหนนะคะจะไปโรงเรียนแต่เช้าแล้วก็จะไปสอนเด็กก่อนเวลาเข้าห้องแล้วก็ทำให้ผลโอเน็ตของระดับชั้นป.6 ได้ที่ 1 ที่ 2 มาตลอดของโรงเรียน ก็ยิ่งภาคภูมิใจมากแล้วก็มีแรงมีกำลังใจที่อยากจะสอนเด็กนะคะให้เด็กได้บรรลุ สิ่งที่ดีๆแล้วก็เป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปค่ะรู้สึกเป็นห่วงเพราะว่าเยาวชนรุ่นนี้ สิ่งรอบด้านมันมีมากน่าเป็นห่วงนะคะก็คือมีความตั้งใจว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
งานช่างสุดกันดารในป่าดงไพรถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไปให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน
อายุราชการมานี่ก็ราชการทั้งหมด 42 ปีเต็มครับ ผมก็รู้สึกมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เกิดมาเป็นข้าราชการครู เป็นข้าของแผ่นดินที่มีเกียรติ แล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพชั้นสูงที่ช่วยพัฒนายกระดับจิตใจวิญญาณของมนุษย์ของทุกคนนะครับ ให้เป็นคนดีของสังคม จะเป็นแรงสำคัญที่ช่วยพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้า อุดมคติหรือข้อคิดในการที่ในประกอบวิชาชีพครูเนี่ยก็คือให้ยึด3คอคือครองตนครองคนครองงาน ครองตนอันดับแรกก็คือ ปฏิบัติตัวเราให้ดีมีศีลธรรมนะครับ แล้วก็ยึดมั่นในระเบียบจรรยาบรรณของครูนะครับ แล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่น มีความเมตตากรุณานะครับ ถัดไปก็ในการครองคนนะครับ ครองคนอันนี้ก็คือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือแบ่งปันกันทำงานเป็นทีมนะครับ เป็นผู้นำ แล้วก็ผู้ตามที่ดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ครองงานก็ เราก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ในการเป็นครูสมัยนี้จะต้องมีจิตวิญญาณในความเป็นครูให้มากที่สุดครับ
ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี
ตั้งแต่รับราชการมา 38 ปีนี้ รู้สึกภาคภูมิใจในอาชีพครูมาก รักในอาชีพครู ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากนะคะ ระยะเวลา 38 ปีนี้ ลูกศิษย์ที่จบไปผ่านไป ได้มีงานการทำที่ดี อยู่ในสังคมที่ดี ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้สั่งสอนเด็กให้เป็นคนดีของประเทศชาติ และอยู่ในสังคมได้มีความสุขค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น สิ่งใดที่ไม่รู้ก็จะพยายามฝึกฝนให้มีการพัฒนามากขึ้น ปัจจุบันพอถึงวันนี้แล้วมีความรู้สึกว่าใจหายนะคะ รู้สึกว่าเราจะต้องพักผ่อนแล้ว เพราะว่าอายุราชการ 60 ปีแล้ว จะต้องพักผ่อนตามที่เขาให้พักผ่อนแล้ว ยังเป็นห่วงนักเรียนอยู่นะคะ ยังห่วงว่าเขาจะเป็นอย่างไรในอนาคต ก็ครูขอให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นเพื่ออนาคตของตนเองในภายหน้าสำหรับน้องๆนะคะ ดิฉันก็ฝากให้น้องๆเนี่ยพัฒนาเด็กของเราเพื่อ เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไป ให้เขาเป็นคนดีของสังคมต่อไปค่ะ
ให้ท่านตั้งใจ กราบร้านเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส
ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นครูนะครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่อยู่กับเด็ก คิดว่าเด็กเนี่ยคือเหมือนเปรียบเสมือนลูก เหมือนลูกเหมือนหลานเราได้คลุกคลีกับเขาได้ช่วยเหลือเขา ได้ทำในสิ่งที่เขาไม่รู้ได้สอนในสิ่งที่เขาไม่รู้ให้ได้รู้และในความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองได้ประกอบอาชีพราชการเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน2อย่างนะครับสิ่งแรกก็คือภูมิใจที่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่พ่อแม่นั้นได้ทุ่มเทเสียสละส่งให้เรียนแล้วก็ผมก็ตั้งปณิธานไว้ว่า ผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดและตอนนี้ผมก็ได้ทำหน้าที่นี้ได้สำเร็จ แล้วก็มาได้ตอบแทนบุญคุณท่านนั่นคือสิ่งที่ภาคภูมิใจอันดับแรกอันดับที่หนึ่ง และสิ่งที่ภูมิใจอันดับที่สองก็คือได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ได้อยู่แผ่นดินไทยนี้ก็ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว และตอนนี้สิ่งที่เราได้ภูมิใจก็คือ ได้สอนเด็ก แล้วก็ให้เป็นคนดี ในสังคมเพื่อที่เขาจะได้ไปพัฒนาประเทศต่อไป ฝากให้รุ่นน้องๆรุ่นหลังต่อไปนะครับว่า จงภูมิใจในอาชีพ ให้ภูมิใจในอาชีพของความเป็นครูในความรู้สึกนั้นก็ยังใจหายอยู่ยังอยาก มาทำอาชีพยังอยากทำหน้าที่นี้อยู่ต่อไป
อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศให้คิดถึงความยาก
อาชีพครูเป็นอาชีพที่คุณครูประโยชน์ภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้ร่วมพัฒนาเด็กไทยกับรัฐบาลนะคะให้เขาเป็นคนเก่งคนดีแล้วก็สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ หลักในการดำเนินชีวิตของครูประโยชน์รัฐนะคะก็ เรียบง่ายประหยัด อะไรที่ไม่ควรใช้ก็ไม่ใช้แล้วก็ไม่เคยอยากได้อะไร นะ ก็มันก็ทำให้ชีวิตเราพอเฒ่าชะแลแก่ชรามาก็รู้สึกว่า มันก็ดีอ่ะเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรอีกแล้วนะคะ แล้วเวลานั้นก็เอาวิถีชีวิตแบบนี้มาใช้กับนักเรียนเช่นกันก็สอนให้เขารู้จักประหยัด อะไรที่ไม่ควรซื้อก็อย่าไปพี่ไรซื้อนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ เมื่อเข้ามาก็ต้องจากไป นะคะ ก็ถ้าย้อนกลับไปอดีตก็จะรู้สึกว่าภูมิใจทุกครั้งเพราะว่าตั้งแต่แรกเริ่มบรรจุเป็นข้าราชการมาก็ตั้งใจทำงานมาโดยตลอดมาโรงเรียนแต่เช้าตั้งใจทุ่มเทแล้วก็จริงจังเพื่อให้เราปฏิบัติหน้าที่ของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะอ๋อน้องๆก็เก่งอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยแค่รู้จัก หน้าที่ที่รับผิดชอบรอบรู้ในหลักวิชาการ แล้วก็พัฒนาเด็กไทยให้เต็มศักยภาพเหนื่อยก็ต้องพักนะคะแต่ว่าหนักก็ต้องเอาเบาก็ต้องสู้นะคะน้องๆอ่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะอาชีพครูไม่ใช่อาชีพที่สบาย แต่ก็อยากบอกน้องๆว่าใช้ชีวิตความเป็นครูอย่างสู้ๆนะคะ
แนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ มากรานเคารพคุณท่าน
ตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นวันที่รู้สึกใจหายค่ะในวันที่รู้ว่าตัวเองจะเกษียณอายุราชการค่ะตัวเองปฏิบัติงานราชการมา 42 ปีค่ะก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองมากค่ะที่ได้ปฏิบัติงานที่นี่ค่ะมีเพื่อนๆร่วมงานที่น่ารักค่ะแล้วก็ คิดว่าการที่ได้เป็นคุณครูเนี่ยค่ะเป็นความภาคภูมิใจที่สุดเลยค่ะที่ได้ทำงานตรงนี้ มีความมุ่งมั่นที่ตัวเองจะเป็นคุณครูที่ดีแล้วก็ทุ่มเทให้กับเด็กๆมีเวลานะคะ มีเวลาก็จะทุ่มเทให้กับเด็กๆตลอดค่ะ จะไม่เอาเวลาส่วนตัวนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเมื่อไหร่ที่เด็กๆรออยู่คุณครูจะอยู่ที่นั่นจะไม่ทอดทิ้งเด็กๆยังทำใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าตัวเองอยู่กับเด็กๆมานานค่ะแล้วเด็กที่คุณครูสอนอยู่เป็นเด็กตัวเล็กๆค่ะน่ารักซึ่งเขาจะมากอดคลอเคลีย แล้วก็จะรักคุณครูค่ะคุณครูก็รักเขาไม่อยากทอดทิ้งเขาค่ะ ถ้ามีเวลาที่จะให้ความรู้ได้นะคะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ มีประโยชน์กับคนอื่นต่อไปค่ะ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลัก เที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน
รู้สึกมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยค่ะที่ได้ทำตามความฝันที่ได้ตั้งไว้ตั้งแต่เริ่มต้นในชีวิตเด็กนะคะเนื่องจากว่าตอนสมัยเด็กมีคุณครูที่ทำหน้าที่ในการสอนได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและให้ความรัก แล้วก็ให้คำชี้แนะในการปฏิบัติหน้าที่ที่ปฏิบัติที่ผ่านมานะคะก็จะยึด ในหลักจรรยาบรรณนี่คือการครองตนครองคนครองงานนี่ค่ะให้ต่อยอดไปในชีวิตในการปฏิบัติ ของตัวดิฉันเองนะคะนอกจากจะยึดหลักจรรยาบรรณของวิชาชีพครูแล้วยังยึดหลักในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงร.9ด้วยค่ะในการ พอประมาณในการดำเนินชีวิต ค่ะก็เล็กๆน้อยๆที่พยายามผูกแล้วก็แต่งเองขึ้นมาดังนี้นะคะเมื่อถึงวันเวลา มาบรรจบ วันที่ครบกำหนดการเกษียณ 30 กันยายนมาแวะเวียน ที่เคยเพียรปฏิบัติภาระงาน ต้องอำลาหน้าที่และมวลหมู่ ต้องอำลาการเป็นครูที่เคยสอน ด้วยถึงวันเวลาที่ต้องจร คลาพักผ่อนเมื่อถึงวัยอันสมควร ขอบคุณค่ะ
ให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
60 ปี 65 คน 65 เกษียณทำงานเพื่อ
สวัสดีครับผมนายจงพลจันทร์สิริครูโรงเรียนชุมชนบ้านขอนขว้าง วันนี้เป็นวันที่กับผมดีอกดีใจนะครับที่ได้รับราชการมาทั้งหมด 40 ปี อยู่ใต้เบื้องพระยุคลบาทนะครับด้วยการทำงานด้วยความแน่วแน่ตั้งใจในการสอนลูกหลานของเราให้มีความสุขความภูมิใจของผมในการประกอบอาชีพของครูเนี่ยครับผมเป็นครูมาเริ่มตั้งแต่อยู่ภาคอีสานจังหวัดบุรีรัมย์เราได้สอนเด็กเรามีความภาคภูมิใจเห็นเด็กอ่านออกเขียนได้เห็นเด็กมีความสุขเห็นเด็กมาโรงเรียนแล้วไม่มีความทุกข์เมื่อมีความสุขเขาก็มาโรงเรียนการมาโรงเรียนของนักเรียนของเราเรามีความภาคภูมิใจที่สุดนั่นก็คือทำอย่างไรจะให้ผู้ปกครองได้ ให้ความร่วมมือกับคุณครูประจำชั้นด้วยการช่วยกันสอนช่วยกันทำการบ้าน การสอนอาจจะมีวิธีหลายวิธีในการสอนแต่การสอนวิธีที่ดีที่สุดก็คือวิธีของตัวเองแล้วก็นำการอบรมที่เราได้รับมาผสมกับของเราแล้วปูพื้นให้เด็กใหม่เราต้องสร้างด้วยตัวของเราเองเพื่อที่จะปรับปรุงและต่อยอดให้เด็กได้เรียนรู้และเข้าใจในการเรียนของนักเรียนด้วยครับ วันนี้ผมขอรับราชการต่อไปจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายวันที่ 30 กันยายน 2565 ครับผม
ยินดี นับต่อนนี้ไป คงไม่มีใคร บังคับบัญชา หลังวันที่30 กันยา สีหน้าแววตา
จากครูมัธยม แล้วก็มาลงสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษา สัปดาห์แรกนั้นรู้สึกว่าเหงามากนะฮะอยากจะลาออกด้วยซ้ำไป เพราะว่าโรงเรียนขนาดเล็กนะขาดแคลนไปที่ทุกอย่าง ครูก็ไม่ครบชั้น ความรู้สึกในขณะนั้น แต่เรา อาสาเข้ามาแล้วนะ เราจะถอยหลังไม่ได้อีกแล้ว ความคิดในขณะนั้นก็เลย สู้อยู่ต่อนะครับ จากนั้นก็ผมก็จึงย้ายมาที่โรงเรียนวัดหนองโพรง อยู่ที่นี่ นะ5 ปีเศษๆนะครับ ย้อนไปกับในช่วงที่เป็นครูเนี่ย ความภาคภูมิใจก็คือรางวัลครู100,000ครูดีนะครับ ส่วนที่มาเป็นผู้บริหารโรงเรียนเขตคุณภาพก็แต่งตั้งเป็น ประธานเขตคุณภาพ ดูแลรับผิดชอบมาประสานงานทุกๆอย่าง ในโรงเรียนนะครับ ที่สำคัญที่สุดนั้น การทำงานร่วมกับคณะครูทุกอย่างที่คุณครูขอ ถ้าหากว่ามันไม่ขัดด้วยระเบียบแล้วก็นะผมก็จะ ประสาน ส่งเสริมสนับสนุนคุณครูในทุกๆเรื่องทุกมิติ การพัฒนาการศึกษาของไทยเนี่ยผมยึดอยู่2อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ การพัฒนาตนเองนะครับสำหรับตัวเองก็พัฒนาตัวเองนะไปศึกษาอบรมแล้วก็อันอีกอย่างนึงก็คือการพัฒนานักเรียน ผมก็จะบอกคุณครูเสมอนะครับ เช่นเดียวกันกับผู้บริหารนี่แหละ ก็ขอให้พัฒนาอยู่2อย่าง ที่จะทำให้เกิดคุณภาพได้ ตัวเองต้องไปพัฒนา แล้วก็นำพัฒนาสู่นักเรียน
60 ปี 65 คน 65 เกษียณทำงานเพื่อโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมผอ.พงเทพทับทิมผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะมาไฟประธานเขตคุณภาพประจันตคาม1ความภาคภูมิใจ ในการรับราชการของกระผม ในช่วง 40 ปีเศษที่ผ่านมา มีความภาคภูมิใจครับ เราเริ่มต้นที่สายงานการสอน ผมมีความภาคภูมิใจเพราะว่าผมได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ นะครับโดยยึดหลัก จริงจังจริงใจไม่จริงโจ้ครับมีความมุ่งมั่นที่จะอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดีคนเก่งแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขเสมอมา ก็ใจหายครับ ทั้งที่ผมเนี่ยก็ดูแล้วก็ยังหนุ่มอยู่ยังมีไฟอยู่แต่ก็ ถึงเวลานะครับที่เราจะได้พักผ่อนก็มีความประทับใจในชีวิต ครอบครัวนะครับแล้วก็ชีวิตการทำงานผมก็จะยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาใช้ในองค์กรแล้วก็ในชีวิตครอบครัว ทำให้ชีวิตครอบครัวของผมนั้นมีความสุข นะครับไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป มีผลงานทางด้านราชการแล้วก็มีความสุขในชีวิตครอบครัว ครับสำหรับข้อชี้แนะนะครับให้กับผู้บริหารรุ่นหลังหรือคุณครูที่ เพิ่งบรรจุใหม่นะครับผมอยากให้ใช้ความมุ่งมั่นความตั้งใจ นะครับในการทำหน้าที่ให้เต็มกำลังเต็มความสามารถ แล้วเราจะไม่เสียใจไม่เสียดายกับผลที่จะเกิดขึ้นแต่ผมก็จะไม่ลืมนะครับว่าผมจะเป็นกำลังให้กับผู้บริหารรุ่นน้องๆได้มีกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถเพื่อประเทศชาติต่อไปครับ
นับต่อนนี้ไป คงไม่มีใคร บังคับบัญชา หลังวันที่
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนร่วมเกษียณ 65 ทุกท่าน 1 ตุลาคม 2565 นี้ก็จะเป็นอดีต อาชีพครูเราเป็นอาชีพที่ได้รับเกียรติได้รับความเชื่อมั่นจากบุคคลทั่วไป เราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคน นะครับ ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองได้นั้นได้รับการศึกษา ซึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ความสามารถให้กับคนสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติเราครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจครับ ในการทำงานนะครับ ก็มี คติ ก็คือทำให้ดีที่สุดนะครับ ในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นะครับ ตั้งเป้า นะครับในการทำงานนะครับ แล้วก็ เดินไปให้ได้นะครับ เดินไปให้ถึงคือสร้างศรัทธาให้เกิด นะครับ นั่นก็คือให้ผู้ร่วมงานมีความศรัทธาในตัวเรานะครับ เราก็จะได้รับผลสำเร็จในการทำงานครับ ถ้าถามนะครับในความรู้สึกตรงนี้ จริงๆผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนาะที่จะเกษียณพร้อมกันนี้ก็รู้สึก ใจหายบ้าง ชีวิตครูเรามีความผูกพันกับเด็กๆอยู่แล้วนะครับ ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่ ต้องคิดถึงเขาบ้างนะครับ ว่า เราอยากให้เขาเดินไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง คุยกับท่านผอ.เขตว่าท่านบอกว่า เราจะนอนว่า <laughs> ก็คงจะไม่หนีกันนะครับ เพื่อนๆผู้ ร่วมเกษียณด้วยกันนะครับ ก็คง ต้องการความพักผ่อนนะครับ และสิ่งสำคัญก็คือเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ครับขอบคุณมากครับ
ด้วยความภาคเพียร ถึงแม้เราจะเกษียณอยากจะเรียกใช้ ไว้วัน ยินดี นับต่อนนี้ไป คงไม่
สิ่งที่ผมรับราชการมานั้นใช้ระยะเวลาประมาณ 40 ปี ผ่านหลายตำแหน่งด้วยกันมา ตั้งแต่สายงานการสอน ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษาในระดับสำนักงาน ในระดับอำเภอ และขึ้นมาในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษาก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ที่เราภาคภูมิใจอย่างยิ่งว่า เราได้สรรสร้างประสบการณ์ต่างๆนั้น เห็นผู้เรียน เห็นคณะคุณครู เห็นท่านผู้บริหารนั้น มีความก้าวหน้า แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุด ผมมั่นใจว่า 65 คนนั้น มีความ ระลึกจริงๆว่าเราได้ตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินมากน้อยอย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามั่นใจว่าประสบการณ์จะเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้พวกเรานั้นแตกฉานได้มองลงลึกในรายละเอียดได้อย่างชัดเจนไว้ว่า ประสบการณ์ที่เราผ่านมาในทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ล้วนแล้วแต่มีคุณค่า ก็อยากจะนำเรียนว่าคนรุ่นต่อๆไป ลองพิจารณาดูว่าคน 65 คนนั้น มีสิ่งใดที่ทิ้งไว้กับโรงเรียนกับในสำนักงาน เรามั่นใจไว้ว่าสิ่งที่วางไว้จะถูกต่อเติมโดยคนรุ่นใหม่ โดยเอานวัตกรรม เอาวิธีคิด เอาโลกสมัยใหม่เข้าไปทำให้พวกเรานั้นมีแต่ความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป ในชีวิตราชการก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องการถึงเส้นชัยหรือพ้นฝั่ง ครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆว่า ทั้งชีวิตราชการของเราตื่นเช้ามาตั้งแต่ 7 นาฬิกาตอนสมัยเป็นครู ขึ้นมาในออฟฟิศ 7:30 ถึง 8 นาฬิกาก็จะถึงที่ทำงานเป็นส่วนใหญ่ หลังจากนั้นณวันที่ 1 ตุลาคม 2565 จะเป็นวันพักผ่อนของพวกเราทั้ง 65 คน เราจะต้องไม่เป็นภาระกับคนอื่น คงต้องย้อนกลับไปว่า 1 ตุลานั้น เราคงไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชา ไม่มีผู้บัญชา แต่เราจะยึดสถาบันครอบครัวของเรานั้นให้อบอุ่นอย่างไร พี่น้องชาวเกษียณของเราทั้ง 65 คนนั้น สู่วิถี ชีวิตของตนเอง มันก็จะเป็นวิธีที่ถูกต้องกับชีวิตของพวกเราครับขอบคุณมาก
ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน